งานไม้ homemade สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองใช้งาน ใบเลื่อย เป็นใบเลื่อยจิ๋วใบเลื่อยวงเดือนอะ ขนาด สี่นิ้วครึ่ง หรือว่า หนึ่งร้อยสิบห้ามิลลิเมตรจาก dewalt มันเป็นใบเลื่อยที่เอาไว้ใช้กับเจ้านี่เลย dewalt DCS ห้าเจ็ดหนึ่ง ใช้ได้แบบตรงรุ่นเป๊ะๆ ไม่ต้องแปลงไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ของมันเกิดมาคู่กัน ใบทางซ้ายตัวนี้ เป็นใบตัดไม้เหมือนกันกับ ที่ติดมา กับตัว DCS ห้าเจ็ดหนึ่ง เลยนะครับ ซึ่งผมเองก็เพิ่งรู้ว่ามันสามารถตัดผ่านตะปูที่อยู่ในเนื้อไม้ได้เลย เพราะว่าตอนที่มากับใบเลื่อยเนี่ยมันอ่ะขอโทษตอนที่มากับตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้มีแพ็กเกจมาแบบนี้ แล้วก็ตัวใบเลื่อยมันก็ไม่ได้เขียนบอกไว้ว่าสามารถตัดผ่าน ตะปูได้เนาะแต่พอมันมาเป็นแพ็กเกจแยกแบบเนี้ย อ่ามันมีรูปแล้วก็เขียนว่า Nail Through ตัวเนี้ยทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยอะ มันเจ๋งอะมันสามารถตัดผ่านทะลุ ตะปูในเนื้อไม้ไปได้เลย เดี๋ยวเรามาลองกัน แล้วอีกใบหนึ่งอันนี้หลายคนรอคอย เป็นใบ Multi Purpose Diamond Tooth ก็คือเป็นใบ บ้านเราเรียกใบตัดเพชรเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยอย่างที่บอกเป็นใบตรงรุ่นของ DCS ห้าเจ็ดหนึ่ง เลยนะครับ ไม่ใช่ใบของเครื่องเจียนะ สามารถใส่แล้วใช้งานได้เลย ไม่ต้องมีแหวนแปลงขนาดอะไร เพราะว่าทั้งคู่เนี่ย ขนาดวงรอบของใบเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้ามิลลิเมตรหรือว่าสี่นิ้วครึ่ง แล้วก็มีรูเพลา เก้าจุดห้ามิลลิเมตรตรงกันเป๊ะกับ เครื่อง DCS ห้าเจ็ดหนึ่ง เรียกง่ายๆว่าเอาตรงๆคือมันถูกออกแบบอ่าตรงนี้มันถูกออกแบบถูกสร้าง มาเพื่อ DCS ห้าเจ็ดหนึ่ง นั่นแหละเนาะ ใบนี้ เป็นใบตัดอเนกประสงค์ แต่ว่าหลักๆเขาเน้นให้ตัดพวกไฟเบอร์ซีเมนต์ ไฟเบอร์ซีเมนต์ก็พวก ไม้ฝาเฌอร่าเนาะพวกไม้เทียมทั้งหลายแหล่ เดี๋ยวเราไปลองกัน ว่ามันจะตัดได้ดีแค่ไหน ทั้งสองใบเลย เราจะตัดผ่าน ตะปูไปเลย ผมตอกตะปูเข้าไป ตัวหนึ่งแล้วก็ในเนื้อไม้เนี่ยมีอีกตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับ มาลองดูกันว่ามันจะผ่านไปได้สบายๆแค่ไหน ตัดผ่านไปเลยนะมีประกายไฟนิดนึงตอนที่มันตัดผ่านตะปูนะครับ ตะปูก็ตัวโตพอสมควร เนี่ย ตัดทะลุไปเลย เจ๋งอะ่ะ มาดูอีกทีนึงผมตอกตะปูเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวในเนื้อไม้ก็มีติดอยู่แล้วอีกหนึ่งตัว รอบนี้ผมจะไม่เปิดเครื่องดูดฝุ่นแล้วกันจะได้ฟังเสียงเครื่องจริงๆเนาะ ลุย ตะปูสองตัว ตัดผ่านสบายๆเลย คราวนี้มาถึงใบตัดเพชรกันบ้างผมเปลี่ยนเรียบร้อยละ อันนี้นิดนึง DCS ห้าเจ็ดหนึ่ง เนี่ยมันเป็นเลื่อยที่มีใบเลื่อยอยู่ทางซ้าย เพราะฉะนั้นเกลียว ของตัวล็อกใบเนี่ยมันก็จะเป็นเกลียวซ้ายด้วยอันนี้อย่าลืมนะครับ มาเดี๋ยวมาลองตัดกัน แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ หนาหนึ่งเซนนิดๆมาดูสิ ขอต่อเครื่องดูดฝุ่นก่อนเพราะว่าไฟเบอร์ซีเมนต์นี่ ฝุ่นมหาศาลเลย โอเค ตัดได้นิ่มๆเลยนะ มาเดี๋ยวลองอีกสักทีหนึ่งคราวนี้ลองแบบไม่ต่อเครื่องดูดฝุ่นดูซิว่าฝุ่นมันจะขนาดไหน ฝุ่นมโหฬารมากเพราะฉะนั้นแนะนำว่า ต่อเครื่องดูดฝุ่นเถอะนะครับ โอ้ตัดได้สบายมากๆเลยอะ คราวนี้เราจะมาลองตัดแผ่นหินเทียมกันอันนี้เป็นแผ่นหินเทียมหนาประมาณสองเซน ดูที่มันจะตัดได้ไหม ลุย ลืม เปิดเครื่องดูดฝุ่นก่อน ตัดได้นะครับ ตัดหินเทียมประมาณสองเซนติเมตรได้สบายๆเลย มาลองตัดหินเทียมอีกสักครั้งหนึ่ง ส่วนที่หนาที่สุดอยู่ประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ส่วนที่บางที่สุดอยู่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ อ่ะ มาลองกันเลย ตัดได้นะครับ รอยตัด เรียบใช้ได้เลย สุดท้ายนี้หลายคนคงสงสัยแล้วว่าผมได้มาจากที่ไหน เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของร้านค้าไว้ให้ที่คำบรรยายวิดีโอ มันมีขายแล้วในบ้านเรานะครับ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ภาษาไทย เพราะว่ามันนำเข้ามาโดย Black and Decker Thailand บางคนบอกว่าหาไม่เจอเลย ผมมีทริคนิดนึงสำหรับของที่มาเร็วหมดเร็วแบบใบเลื่อยตัวนี้ หรือว่าแม้แต่ตัวเครื่องเลื่อย DCS ห้าเจ็ดหนึ่ง เองก็ตาม ทริคง่ายๆก็คือ ไปที่คำบรรยายวิดีโอของผม ซึ่งผมจะใส่ลิงก์ร้านไว้ให้เนาะแล้วก็คลิกที่ลิงก์ตามไปที่ร้าน จากนั้นก็กดติดตามร้านเอาไว้ เวลามีสินค้าใหม่เข้ามาเนี่ย ร้านก็จะส่งข้อความมาแจ้งเตือนเราในแอป เราก็จะ รู้ แล้วก็ไปซื้อได้ทัน หรือ ถ้าสินค้ามันหมด แต่ว่ามันจะมีมีลิงก์ให้กดเข้าไปดู เราก็กดใส่ wish list เอาไว้ที่เป็นรูปหัวใจนะครับ อันนี้ยิ่งโดยตรงเลย พอสินค้าเข้า ร้านก็จะส่ง ข้อความมาแจ้งเตือนเราในแอปเหมือนกัน เราจะได้ไม่พลาด เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะ โอเค สำหรับวันนี้งานไม้ homemade ก็ ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้า น่าจะเร็วๆนี้ไม่ฮึ <laughs> สวัสดีครับ